สวัสดีค่ะ ก็พาพี่น้องมาที่ไหนเนาะมาเที่ยวโคกหนองนาพี่น้องมาดูต้นไม้มาดู ต้นจามจุรีเราก็มีนะคะ ก็จะมีเถียงนาหน่อยน่ารักน่ารักนะคะ ไว้ชมวิวไว้นั่งไว้พักนะคะ เวลาช่วงฝนมาเราก็จะมาดูแลตรงโคกหนองนาของเรานะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ดูแลนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงทำนานะคะ ก็เลยเร่งการทำนาบ่อปลาของเราก็มีนะคะบ่อปลาเป็นบ่อปลาของพี่ชายนะคะ ของพี่อำนวยจินดานานะคะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็จะมาเบิงพี่น้องมาเบิงยังล่ะเห็นปะมาเบิงบ่อค่ะบ่อก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะ รกก็บ่รกหลายดอกก็เป็นแค่เพียงต้นหญ้าเนาะเป็นหญ้าขึ้นเฉยๆนะ แล้วเราก็จะตัดไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของเราว้าวว้าวต้นนี้ก็เป็นต้นอย่างนี่สะเดาพี่น้องสะเดานี่ แล้วก็โอ้โห บรรยากาศดีพี่น้อง แล้วก็มีต้นไม้นะคะ ต้นยังดอกชาวนาลืมเห็นปะก็จะเป็นต้นมะม่วง มะม่วงน้อยๆอยู่กำลังงามพี่น้องโดนฝนนั่นเอง ตอนนี้ก็เป็นฝนปล่อยๆนะคะบ่อตรงนี้เนาะเพิ่นปอดตอนแรกนี่ก็เป็นต้นไม้เดินผ่านเนาะเป็นต้นพยุงพุ่นนะเพิ่นว่านี่ก็ต้นสะเดานะคะ เป็นต้นไม้หลายๆว้าวว้าวว้าวมาเบิงยังล่ะมาเบิงหน่อไม้หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆมีกองฟางพร้อมเด้พี่น้อง มาเที่ยวกองฟางนะคะ พี่น้องบางคนอาจจะบ่รู้ว่ากองฟางเรามันเป็นอะไร เหมือนกับไก่โจรบ้านเฮาเลยเนาะน่ารักเพิ่นโตะปลูกต้นพยุงหลายพี่น้องละต้นนี้ก็เป็นต้นหยังล่ะ ต้นคุณขานะคะ <laughs> ต้นคุณขาค่ะ เป็นต้นไม้ลงมาอีกลงมาอีกก็เป็นแปลงนาข้าวนะคะพามาเบิงแปลงนาเขานะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ โอ้โห เขางามพี่น้องเขางามงามมาไปเบิงไกลๆกันนะ ว่าเขาเพิ่นจะงามปานใดบรรยากาศเช้าๆนะคะ แปลงนาข้างๆเพิ่นก็งามคือกัน แต่ว่าสู่แปลงนานี่บ่ได้ดอกเพิ่นว่าย่องเอาค่ะบ่เป็นหยังอีหยังดีๆ ก็เอาเข้ามาหาเฮานี่ล่ะค่ะ นี่นะคะผุ่นบ่มีหญ้าเด้อค่ะ เป็นเขาต้นน้อยนะคะ เป็นข้าวต้นน้อยแล้วก็น้ำท่วมแล้วก็ เอาน้ำลงไปพี่น้อง ว้าวว้าวหนูย่างมา มดแดงกัดโตข่อย เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศพี่น้อง เป็นบรรยากาศที่สดชื่นเช้าๆ นี้ ก็เป็นยังไงล่ะ เป็นฝนตกรินปล่อยๆ นะคะ อุดมสมบูรณ์สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะคะ เป็นยามบรรยากาศที่สมบูรณ์แล้วก็น่าอยู่ค่ะ บรรยากาศร่มรื่นดีนะคะ ต้นไม้เขียวชอุ่มนะคะ ก็มาชมวิวบ้านๆ ของเรานะคะ นู่นทางที่หนูเดินมานะคะ ต้นไม้กำลังใหญ่ กำลังงามงามงาม เป็นตาสะออนพี่น้อง เป็นร่มเป็นเงาแล้วนะคะ ปีที่แล้วก็ยังอยู่เท่ากับศีรษะชาวนาก็ไม่สูงมากพี่น้อง พอปีนี้มาฝนตกดี ฝนตกดี ฝนตกงาม ตกได้อยู่ตลอดเวลา ตกมาได้หลายเดือน เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ ก้อนเมฆไหลตกปักตกปักมากกะตกปอกลงนี่ดีหลายค่ะพี่น้อง ถ้าถ่ายทำไปถึงพื้นที่แปลงนาข้างๆ ก็ขออภัยนะคะ พื้นที่พี่ชายก็จะยาวลงไปพู้นเนาะ เบิ่งข้าวเพิ่นงามจ้ะเด้ เพิ่นกะ นี่เพิ่นมาดำสามใบพี่น้อง งามหลาย นี่เนาะ สวย สวยงามค่ะ ว้าว ปานพระเวทพุ้นเด้ เพิ่นว่า ปานพระเวท เพิ่นผ้าพระเวทเพิ่นให้งามเด้ ผ้าเพิ่นน่ะเตรียมเป็นคำเปรียบเปยที่ได้ดีนะคะ งามกว่าปีที่แล้วอีก ปีที่แล้วเพิ่นจั่งใดล่ะ ปีที่แล้วก็งาม ตรงนี้มีหญ้า ปีที่แล้วมีหญ้า ฮ่องแปลงที่สองแฮ่งหญ้าหลาย ปีที่แล้วงามได้เป็นแปลงแรกๆ พุ้น ปีนี้ซ้ำว่าบ่ได้เฮ็ดหยังก็ได้ งามค่ะ งาม ขอบคุณเทวดาฟ้าดินนะคะ ขอบพระคุณพี่น้องทุกคนที่มาเป็นกำลังใจ ที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปค่ะ